ช่วงนี้เป็นเทศกาลสำคัญ เราเพิ่งส่ง เสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร สู่สวรรคาลัย ในช่วงเวลา ใกล้สิ้นปี ทางสำนักพิมพ์ ก็มี ของขวัญทางธรรม มาหยิบยื่น เป็นการขยายงานของหลวงปู่พุทธทาส ถ้ามองอีกมุมก็คล้ายกับทำให้ปฏิทิน มีความหมายมากกว่าปฏิทินที่เห็นกันโดยทั่วๆไป ในแต่ละช่วงปี ก็จะมี งานนิพนธ์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่พุทธทาส เป็นเหมือนกับ ของขวัญที่ง่ายแล้วผู้รับใช้ไม่หมด ซึ่งปรากฏอยู่ในปฏิทิน รู้สึกปฏิทินนี้มีอยู่หลายรูปแบบ แต่มีอยู่ไม่กี่ชุดที่สิ้นปีแล้วคนเอาขึ้นหิ้งไม่กล้าทิ้ง ในจำนวนนั้นก็เป็นปฏิทิน ที่มี คติธรรมสำคัญ วันนี้ปรารภเรื่องที่ถ้าพูด ตามภาษา ที่เรารู้สึกได้ทั่วไป ว่าชีวิตมันคืออะไร บางครั้งเราก็เอาภูมิปัญญาเก่าๆที่คนเฒ่าคนแก่เขาพูดมา ผนวกเข้าเพื่อให้การเสวนามีสีสัน ว่าชีวิตเหมือนการเดินทาง เรือนร่างดุจที่อาศัย บาปเป็นเหมือนโจรร้าย บุญทั้งหลายก็เป็นที่พึ่งทางใจของเรา ส่วนเราจะถอดรหัสได้มากน้อยแค่ไหนก็สุดแท้ การแสวงหาคำตอบในเรื่องของชีวิตน่าจะเกิดพร้อมกันมากับการมีชีวิต เพราะ ทุกชีวิตเกิดมาก็ต้องการความรอด เพราะนั้นก็จึงต้องแสวงหา เมื่อแสวงหาแล้ว ได้รับคำตอบอย่างไรมนุษย์ก็วิ่งไปตาม คำตอบในขณะนั้นๆถ้าหากว่าเขาให้คำตอบกับตัวเองเน้นไปในทางกายภาพทางวัตถุ เขาก็ดุมเดิน ค้นหาตัวเองเหมือนกับมนุษย์วิ่งไล่เงา ก็ได้จับฉวยในส่วนต่างๆบ้าง นั้นในวันนี้อาตมาก็ไม่กล้าพูดอะไรเยอะมาก เพราะว่าอยู่ท่ามกลางนักปราชญ์ อันนี้เขาอยู่ในฐานะเป็นเหมือนอาจารย์ทางธรรม คุณหมอนี่ก็เป็น แม้จะไม่ได้อยู่ในเพศบรรพชิตก็มีชีวิตเป็นเหมือนกับ ถ้าวัฒนธรรมพราหมณ์ก็เรียกว่าสัญญาสี ผู้แจกของส่องตะเกียง อันนั้นในเบื้องต้นนี้ ชีวิตจะเป็นอย่างไร ในตัวของชีวิตเองก็จะให้คำตอบของมันอยู่แล้ว ทีนี้เมื่อเราค้นพบว่าชีวิตมันคืออะไร เราก็จะต้องทำประโยชน์ ตามกำลังของมัน ซึ่งขอพูดกว้างๆไม่ลงไปว่าชาวพุทธเพราะว่า ในความหมายของชีวิต มันไม่มีชาวอะไร ถ้า อ่านจากงานเขียนของหลวงปู่พุทธทาส ท่านบอกว่าชีวิตคือความที่มันสดอยู่ ถ้ามันยังสดอยู่ <laughs> มันก็ยังเป็นชีวิตอยู่ เมื่อใดมันไม่สดมันก็ไม่มีชีวิต อย่างนี้กระมังที่ภูมิปัญญาไทยที่ตกผลึก จึงมักจะปลุกสำนึกว่าให้สดชื่นตอนเช้า ให้ขาวตอนเพลให้สงบเย็นก่อนนอน เบื้องต้นนี้ก็คงพูดแค่นี้ก่อน
พระอาจารย์เจ้าค่ะแล้วถ้าเรายังหายใจอยู่
เชิญ
มีดำเนินหัวใจเต้นแล้วเราไม่สดนี่ไม่ถือว่าเป็นชีวิตในทาง
มันก็จบไป
พุทธเหรอเจ้าคะ
มันจบไปชาติหนึ่งหนึ่งตามความหมายของภาษาธรรม
ค่ะ
พอมันสดขึ้นมาใหม่มันก็มีชีวิตขึ้นมาใหม่วัฏฏะก็เกิดตรงนั้น ความหมายเป็นอย่างนั้นขอเจริญพร
เจ้าค่ะ